ก่อนที่เจอแฟนคนปัจจุบันเนี่ย คือแฟนอ่ะเขามีอ่าภรรยาครอบครัวอยู่แล้ว เรารู้ว่าเออโอเคเราผิดแล้ว มันติดในใจเรามาตลอด
อืม
แล้วเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยมากับเรา เราก็เลยพยายามทำดีกับครอบครัวเขาพอมาเดือนมกรามกราที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ครับ
อยู่ๆเขาก็หายไป
อืม
แล้วก็ไปรู้ว่าโอเคเขาไปมีภรรยาใหม่
Club Friday ควรยื้อหรือควรพอ
อุ้มอ่ะเป็นม่ายมาห้าปี ก็มาเจอแฟนคนปัจจุบัน
จ้ะ จ้ะ
อยู่กันมาสิบห้าปี
ครับ
ค่ะ
แต่เล่าเหตุการณ์ก่อนว่าอ่าก่อนที่เจอแฟนคนปัจจุบันเนี่ย คือแฟนอ่ะเขามีอ่าภรรยาครอบครัวอยู่แล้ว
อืม
แล้วไอ้เราเป็นโสด แล้วเราก็เลยมาคบกันทั้งๆที่รู้อยู่ว่าเขามีครอบครัว
อืม โดยที่เขายังไม่
อืม
เราก็
ยังไม่ได้เลิกกับภรรยา
ใช่ใช่ก็อ่ารู้ว่าเขายังไม่เลิกแต่เราก็ตะบันที่ว่าเรารักเขา
จ้ะ อืม
ค่ะ
อืม
เราก็คบกันมาคบกันมาก็อยู่ด้วยกันมาอ่าสิบห้าปีใช้ชีวิตปกติเลยค่ะอ่าส่วนส่วนตัวเราเรารู้ว่าเราผิดอยู่ในใจละเราก็พยายามที่จะทำดีกับครอบครัวเขาลูกเขาพ่อแม่เขาทุกอย่าง
อืม
support ให้ทุกอย่างเวลาเขาเดือดร้อน
แล้วเราปกติได้จริงเหรอคะ
อะไรนะคะ
เราคบกันอย่างปกติได้จริงเหรอคะ
อ่าทุกคือถามว่าปกติไหมก็คือมันก็มีที่มีมีจิตใต้สำนึกแล้วว่ามันมันละอายอยู่ในใจค่ะพี่มันละอาย
ไม่ไม่หรอกค่ะคือมันจะปกติได้ยังไงในเมื่อเขามีครอบครัวอยู่แล้วถูกไหมล่ะคะ
ค่ะ
เราสามารถเปิดตัวได้เหรอ
ใช่ค่ะ คือเปิดตัวเลยค่ะพี่คือทุกอย่างใช้ชีวิต
ภรรยา ภรรยาเขารู้
ภรรยาเขารู้
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่ง
ภรรยา
ถ้าเกิดภรรยาเขาอยากได้เวลาจากเขา แล้วเราก็อยากได้เวลาจากเขาด้วย
ค่ะ
เขาเลือกฝั่งไหนก่อนคะ
เขาเขาอยู่กับเราเต็มที่เลยค่ะพี่
คือเขาย้ายออกจากครอบครัวเดิมมาอยู่กับเรา
ใช่ค่ะ
แล้วเขามีลูกไหมคะ
มีค่ะ
ครับ
มีแล้วเขาบอกลูกกับเขายังไงอะคะ
คือไอ้เรื่องบอกน่ะหนูไม่ทราบว่าเขาจะพูดกับลูกว่ายังไงแต่ทุกเทศกาลเราก็จะไปที่บ้านแม่เขาเพราะลูกอยู่อยู่กับแม่เขาอยู่
อืม
อืม
กับแม่แม่สามีอะค่ะคือย่าแล้วก็แฟนแฟนเขาที่ว่าเลิกกันเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ทุกทุกเทศกาลเราก็จะไปที่บ้านของของของย่า
อ๋อ แปลว่าแฟนเขาเนี่ยไปมีครอบครัวใหม่แล้ว
ว่า ค่ะ ใช่ค่ะ
แปลว่าเขาเลิกกันอย่างเป็นทางการแล้ว
เลิกเป็นทางการค่ะแล้วเราก็
อาโอเค
อืม
เรารู้ว่าเออโอเคเราผิดแล้วมันติดในใจเรามาตลอด
อืม
แล้วเราก็คิดว่าสักวันหนึ่ง มันก็ต้องเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยมากับเรา เราก็เลยพยายามทำดีกับครอบครัวเขา support ลูกเขาลูกเขาอยากได้อะไร ชุดนักเรียนเสื้อผ้าคือเรา
อืม
support ให้หมด พอมา อ่า เดือนมกราก่อนก่อนนะมกราที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ครับ
อยู่ๆเขาก็หายไป
อืม
หายไปเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปเพราะอะไร เราก็เลยตามสืบ ตามเช็คเพราะเขาบล็อกเราทุกอย่างบล็อกทุกอย่าง
อ๋
อ้าว
ทุกอย่างบล็อกหมด
อ
โดยที่โดยที่ไม่
ทำทุกอย่าง
ก่อนหน้านั้นไม่มีวี่แววว่าทะเลาะกัน หรืออะไรกันไม่มี
ไม่มี ค่ะ
เหรอครับ?
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ไปรู้ว่าโอเค เขาไปมีภรรยาใหม่
อืม
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนที่เขาทำที่เราทำกับภรรยาคนแรกของเขาเลย
โอ
เราก็เลย้
ภาพซ้ำ ๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แค่เปลี่ยนฝั่ง
ใช่ ใช่
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า อยากลืมค่ะพี่อยากลืมมาก
ตอนนี้เหตุการณ์นี้นี่
เพราะว่า
นี่เกิดขึ้นนานเท่าไรแล้วอะครับ?
ถ้านับเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่ห้าแล้วค่ะ
แล้วก็คือยังไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันอีกเลยเหรอ?
เขาบล็อกทุกอย่างเลยค่ะบล็อกไม่ติดต่อเลยค่ะ เราก็ไม่ติดต่อเขาแล้ว เพราะว่าเราก็ยอมปล่อยแล้ว แต่มันมันลืมเขาไม่ได้ค่ะพี่ชอตมัน
ค่ะ ลลืมไม่ได้ค่ะ จริง ๆ นี่คือเรื่องที่ต้องยอมรับ
อืม
มันจะลืมได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ สิบห้า ปีเชียวนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ แค่อย่างเดียว เวลาจำต้องจำให้หมด อย่าไปแบบว่าจำแต่เฉพาะ
ด้านดี
เขาดีมากเลยค่ะ
อืม
เขาดูแลดีมากเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าหนู support ทุกอย่างเลยค่ะ จริง ๆ นะควรจำให้หมดว่า แล้วดูสิ่งที่เขาทำในปลายจบค่ะ เขาทิ้งเราไป สิบห้า ปีเหมือนกระชากลงมาให้ตกเหวอะ และไม่รับผิดชอบแม้แต่จะขอโทษ
อืม
ไม่รับผิดชอบแม้แต่จะบอกว่า เออ เธอ ฉัน ฉันต้องไปแล้วนะ ไม่มีเลย เพราะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีสักคำเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าอยากลืมมันชีวิตมันง่ายไปค่ะ และสมองของเรา และสมองของสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจทุกชีวิตจะจำเรื่องเจ็บได้ดีกว่าเรื่องมีความสุข จะได้ปกป้องตัวเอง ไม่พาตัวเองไปเจ็บอีก วันนี้คุณอุ้มจะยิ่งเหนื่อยมาก ถ้าคุณอุ้มบอกว่าฉันอยากลืม ฉันอยากลืม ยิ่งตอกย้ำความทรงจำให้ได้หนักแน่นขึ้น
อืม
เพราะนั้นวันนี้คิดถึงก็คือคิดถึงค่ะ คิดถึงเสร็จปั๊บ ให้คิดถึงถึงตอนจบได้ว่า เธอดูซิ คนที่ฉันคิดถึงเธอขนาดเนี้ย สุดท้ายไม่คิดถึงฉันเลยนะ ไปกอดคนอื่นอยู่นะ มีความสุขอยู่นะ เราจะได้เห็นความจริงทั้งหมด
อืม
ทั้งหมดเป็นมวลรวมอะค่ะ
อืม
การพยายามลืมยากมาก แต่พยายามที่จะจดจำทั้งหมดว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเดินหน้าต่อได้นะ ถ้าเธออยากเดิน แต่นี่เธอไม่อยากเดินไง เธอสะบัดมือฉันแล้วเธอไปเลย
อืม อืม
ค่ะ
นะคะ เธอไม่รับผิดชอบ สิบห้า ปีของความรู้สึกฉันเลย เพราะนั้นวันนี้เข้าใจความรู้สึกของคุณอุ้ม แต่คุณอุ้มถามว่าจะลืมยังไง ให้บอกตัวเองไปเลยว่าลืมไม่ได้หรอก แต่แค่จำให้หมด
ครับ
ว่าสิ่งที่ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไม่ได้ เกิดจากอะไร
แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดที่มีต่อความทรงจำได้
อืม
อืม เพราะฉะนั้นคือถ้าเรามองเรื่องนี้ว่าเฮ้ยมันเป็นโชคดีของฉันว่ะที่คนไม่น่ารักเดินออกจากชีวิต มันก็เป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราอยู่กับเรื่องเดิมได้ โดยที่เราไม่ต้องลืมเลยนะเออฉันคิดถึงเขาแต่ว่าเขาให้แบบเนี่ยเขาก็ทำร้ายฉันว่ะใน in the end เพราะฉะนั้น
อืม
ฉันดีใจมากที่ฉันแข็งแรงและยืนอยู่ด้วยตัวเองได้
ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ควรยื้อหรือควรพอ